สวัสดีครับผมเมื่อนี้ก็จะพามาชมอ่าต้นฝรั่งหงจ้วนสือนะครับ ผมที่เขาว่ามันมันดกแห้งๆนะครับ ผม นี่เลยนะครับ อันนี้คือต้นฝรั่งหงจ้วนสือของผมนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ดกอีหลีครับผมเบิ่งพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ นี่ยังบ่ทันได้ห่อเลยครับ ผมเบิ่ง ม้วนห่อไปก็หลายแล้วนะครับ แล้วก็เก็บไปหนึ่งชุดแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็เริ่มตอนกิ่งนะครับ จะตอนกิ่งไว้ขายนำนะครับผม ต้นนี้ประมาณหนึ่งปีได้ครับ ใหญ่ไวคักอีหลี แล้วก็ดกคักอีหลีครับ หงจวนซื้อต้นนี้ครับ เบิ่งครับ ห่อแบบบ่ <laughs> ห่อแบบบ่ได้ปรานีเลยนะครับ ผมห่อแบบ <laughs> เอาว่าแม่นเกือบเบิดเกือบเบิดทุกลูกนะครับ ผมเบิ่ง ดกอีหลีนะครับผม แต่ม้วนที่อยู่รอบๆนี่จะเป็นหงเปาสือนะครับ ผม หงเปาสือ ม้วนที่อยู่รอบๆแต่นี่ผมเอาหงจวนสือมาแจมหนึ่งต้นนะครับ แต่ว่ากระดูกขาแห้ง เก็บไปแล้วนะครับ ผมชุดหนึ่ง นี่ เดี๋ยวจะได้เก็บอีกจักสองสามมื้อนี่ก็จะได้เก็บอีกอยู่นะครับ ครับลูกกำลังใหญ่เลยครับ เห็นปะ หวานกรอบมากเลยนะครับ ผมสายพันธุ์นี้ ดกดีขนาดเลยแล้วก็ อ่าผมนี่จะต้อนกิ่งไว้นำนะครับ จะต้อนกิ่งไว้ขายนำนะครับ สวนรอบๆรอบๆนี่ก็คือจะมีหงเปาสือ ในสวนผมนี่ผมจะปลูกอยู่ หกสายพันธุ์นะครับผม เดี๋ยวคอยคอยคอยดูไปทีละสายพันธุ์นะครับตัวนี้เบิ่งหงจวนไว้ก่อนครับ โอ้งามอีหลีครับผมดกคักอีหลี แล้วก็ปลูกง่ายพร้อมนะครับ ดูแลบ่ยากครับผมหงจวนสือ ปลูกทิมๆไว้นะครับใส่ปุ๋ยนิดๆหน่อยๆเบิ่งโอ้ยปลูกง่ายดีครับ สายพันธุ์นี้ จังไดก็อย่าลืมฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ